ชาวบ้านแฉผู้ใหญ่บ้านบุรีรัมถ่ายเงินคนละ20บาทแลกสติ๊กเกอร์ติดรับรองปลอดโรคโควิดนายทัชกรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดได้ร่วมกันถแถลงข่าวการที่ศูนย์ผู้กักกันผู้กระทำผิดตามพรบรโรคติดต่อโควิด -19 สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัม กรณีที่เจ้าหน้าที่ชุดปราบโควิด -19 ได้ทำการจับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านที่มีพฤติกรรมใช้ตำแหน่งหน้าที่สแสวงหาผลประโยชน์ซ้ำเติมชาวบ้านในช่วงไวรัสโควิดระบาดด้วยการเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการติดสติ๊กเกอร์รับรองการปลอดเชือ้อโควิดจากชาวบ้าน ทั้งนี้สืบเนื่องจากได้มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอละหารทรายร้องเรียนว่านายบัญชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่12ตําบลหนองแหวงอำเภอละหารทรายได้เรียกเก็บเงินค่าดำเนินการติดสติกเกอร์บนบัตรประชาชนจากชาวบ้านรายละ20บาทซึ่งการติดสติกเกอร์บริรัมเฮลตี้บนบัตรประชาชนเป็นการรับรองการปลอดเชื้อของผู้ที่ได้รับการติดสติกเกอร์ตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งการติดสติกเกอร์ดังกล่าว ได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนเป็นผู้สำรวจตรวจสอบรายชื่อและนำสติกเกอร์ไปติดให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านที่ตัวเองดูแลและรับผิดชอบโดยประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิน้นแต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบได้รับการร้องเรียนก็ให้ข้อมูลตรงกันว่ามีการเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการจรงิงคนละ20บาททางชุดปราบโควิดจึงได้นำตัวผู้ใหญ่บ้านมาสอบสวนและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบการกระทําผิดจริงก็เอาผิดทางวินัยด้วยพร้อมทั้งได้กําชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านตําบลอย่าใช้ตําแหน่งหน้าที่สแสวงหาผลประโยชน์ซ้ําเติมชาวบ้าน หากได้รับร้องเรียนหรือมีการตรวจพบว่าหมู่บ้านตำบลใดมีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวก็จะถูกดำเนินการเอาผิดทางวินยัยโดยไม่ละเวน้นขณะที่เบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านยังปฏิเสธอ้างไม่ได้เรียกเก็บเงินตามที่ถูกร้องเรียนแต่เจ้าหน้าที่ที่มีพยานยืนยันชัดเจนทั้งนี้ยังมีการแชร์คลิปที่ชาวบ้านถูกเรียกเก็บเงิน20บาทในสังคมออนไลน์ด้วย